ดับรถคือกัน นะครับฉะนั้นก็ให้ทุกคนทำความเข้าใจแบบนี้นะครับ อันอยู่เทิงหันบ่ต้องลงมาเด้อ ผู้ใดบ่มาประชุมบ่ต้องมาเด้อสำหรับผู้ใดสิเอาเงินมาเข้าแถวดีๆ
ไปสู่คือ
จริงๆแล้วการสื่อสารนี่มันสำคัญมากเลยแล้วก็เวลาเนี่ย มันสิเป็นเรื่องสำคัญ มาไหมมาไหมมาบ่เห็นบ่ อันนี้ เขาเอิ้นว่าคนโมโหอีหนูอีเหน่ เราบอกแล้วเมื่อวานก็บอกไว้ล่วงหน้าแล้ว
ไม่ไง ไม่ไง
มีเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะครับลูกแล้วก็ฝากโซ่เฟอร์รถบัสน้ำพยายามจอดรถไกลๆเวทีที่สุดนอกจาก สถานการณ์ที่มันพื้นที่มันแคบอีหลีแล้วก็ห้ามรถคันใดทุกคันสตาร์ทรถตอนกลางคืนมันจะมีรถอยู่คือน้ำมันมันเห็นเลยว่าคันใดแตกต่างนี่มันบ่มีอันใดอันหนึงบ่ลักสตาร์ทรถกับลักน้ำมันล่ะมีสองอย่างเพราะว่ารถทุกคันเนี่ยผมนี่เติมน้ำมันมาตลอดตั้งแต่ซื้อมาผมสิฮู้ใจรถทุกคันว่ารถแต่ละคันมันสิใส่น้ำมันประมาณใดคันมันผิดปกติปุ๊บนี่ไปเติมน้ำมันผมสิฮู้เลยว่ามันผิดปกตินะครับผมก็สิตั้งข้อสังเกตแล้วผมก็สิมองฉะนั้น เราต้อง save ช่วยกันนะครับสุดท้ายแล้วก็เพื่อเฮาสิได้ หมุนได้ จำกันไปแบบยาวๆเพราะว่า จังเรื่อง
โอ้ยอยู่บี
มันก็เหมือนสมัยแล้วล่ะที่ลักเรื่องลักขโมยน้ำมันเนาะแต่ว่า อาจจะมีเรื่องสตาร์ทรถเพราะว่าก็เห็นอยู่แต่ว่าต่อไปนี่ก็บ่ให้มีก็ฝากถึงคนขับรถทุกๆคนนำนะครับเขาก็จังซี่ล่ะมันจะสบายไป 100% มันก็ไม่ได้เพราะว่าเรามาทำงาน นะครับมันสิสบายไป 100% สิสะดวกไป 100% บ่ได้นะครับสบายที่สุดคือการนอนอยู่ในโรงเท่านั้นนะครับอันนั้นคือสบายเลยบ่มีความกังวลหรือบ่มีความทุกข์ความโศกบ่มีโรคบ่มีภัยแต่ตอนนี้เรายังมีลมหายใจแล้วเราต้องมาต่อสู้กับงานมันก็ต้องมีบ้างที่บางจุดอาจจะต้องได้ ไม่สบายนะครับบ่สบายหมายถึงว่าเราต้องอดทนกับการที่ต้อง ลำบากแน่ธรรมดานะครับแต่เศรษฐีหรือคนมีเงินคนนี้เขาทำงานเขาทำกิจการเขาก็ต้องมีข้อที่เขาเหนื่อย
ก็อยากเวฟซิล ไปเร็วทำมา
หรือเขาลำบากเหมือนกันนะครับ ย่ำบอกว่าได้เงินนี่จังมาได้นี่แม่นบ่ แม่นบ่ ที่หัวงอกมึงจะไปไสนั่นน่ะบ่มาน้ำหมู่ติ
ผู้ใหญ่รักสูง
มาแม่
เนี่ยคน
เขาไอ้ปอนไอ้แปนหมู่นั่นก็บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังบ่ฮู้ภาษีภาษาหยัง คันบ่สำคัญบ่เอิ้นเด้ล่ะ จริงๆแล้วอยู่ที่นี่จะไม่ค่อยบ่ค่อยประชุมกันหรอกครับบ่มีเรื่องจำเป็น นะครับแต่จริงๆแล้วนี่คือเฮามันออกงานขอนแก่นก่อนเรามาเปิดวงเนาะมันเลยบ่มีเวลามื้อเปิดวงเฮาก็ฟ้าวก็เกี่ยวกัน เดือนหนึ่งสิประชุมอยู่เทื่อหนึ่งหรือคันบ่มีหยังนี่ก็สิบ่แทบสิบ่เอิ้นบ่รบกวนพวกเฮาเลย แต่ว่าคันนัดเวลานัดจะไม่เคยนัดปุ๊บเอิ้นปั๊บบ่เคยมีแต่แจ้งก่อนทั้งนั้นเมื่อวานนี่ก็แจ้งก่อนอยู่แจ้งในกลุ่มก่อนแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรก็ เป็นขวัญถุงที่สัญญาไว้ว่าจะให้ทุกท่านอันนี้เป็นเงินแหกหมานให้ทุกคนคนละ500ถือว่าเป็นน้ำใจที่พวกเขาในช่วงซ้อม ก็ให้เงิน500นี้เป็นเงินตั้งต้น ห้องก้นกระเป๋าเพื่อที่จะดึงเงิน500,000เงิน5 ล้านมาหาทุกๆคนนะก็ต้องตั้งใจให้ทำงานให้พวกเราได้เต็มที่นั่นแหละทุกๆคนทุกๆฝ่ายทุกๆจุดมันก็มีหน้าที่เป็นของตัวเองนะครับมันไม่มีใครสบายหรือไม่มีใครเหนื่อยกว่าใครสบายกว่าใครทุกๆคนมีหน้าที่ของตัวเองเราก็ต้องรักษาหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็คืออย่างที่ผมบอกไว้ว่าแต่ละแผนกแต่ละฝ่ายเนี่ยมันต้อง support กันมันสิเอาแต่ความสะดวกความเฉพาะแผนกเจ้าของไม่ได้อย่างเช่นเมื่อวานที่ฉากไม่ทันจริงๆแล้วแผนกอื่นที่มันเสร็จเรียบร้อยควรสิมาเบิ่งเอากันก่อนเพราะว่าบางงานถ้าไม่ทันเวลาเกิดว่าเจอเจ้าภาพที่